อันนี้เดินทางมาจากไหนกันครับ
มาจากภูเก็ตค่ะแต่ว่ามาพักเขาหลักแล้วหนึ่งคืนนะคะก็ตั้งใจแวะมา
อ๋อ มาจากภูเก็ต อ๋อ อืม ตั้งใจแวะมาที่นี่เลยอะครับ
คือตั้งใจแวะมาหาทุเรียนกะปงค่ะ
อ๋อ
อันนี้ของน้องคนนี้นะ ไม่ติดปีนะ
600โอเค กี่วันกิน เอาอย่างนี้ดีกว่าผมจะเลือกให้
2 วัน
สองพรุ่งนี้มะรืนนี้สุกร์ทานได้โอเคครับผม เอาเป็นไซส์นี้นะครับโอเค
ก็ปีนี้ ทางเกษตรกรนะครับ ก็มี ปัญหาเรื่อง ภัยแล้งนะครับ ประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งก็ผลผลิตเนี่ยก็ เป็นน้อยนะครับ ทุเรียนก็ออกลูกได้น้อย แล้วก็ลูกไม่โตด้วยนะครับ ลูกไม่โตแล้วก็ มังคุดเหมือนกันนะครับ มังคุดเนี่ยหายไปประมาณสัก 60% นะผมว่า 60% จากของปีที่แล้วนะครับ หายไปเลยนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ ลูกเนี่ยไม่ค่อยโตด้วยนะครับ ทุเรียนเหมือนกันนะลูกจะโต ไม่เยอะนะครับ จากทุเรียนสาลิกาเนี่ยจากที่ลูกที่เคยโตประมาณสัก2 กิโลครึ่ง ปีนี้ โตสุดก็ประมาณ1 กิโล 8 ขีดประมาณนั้นครับ ครับผม ราคาตัวนี้ยังเป็นต้นฤดูกาลอยู่นะครับ ราคาก็ยังโอเคอยู่นะครับ ขายปลีกก็ ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่ก็280 บาท เบอร์ เล็กลงมาก็250 บาท ในราคาขายปลีกนะครับ แต่ว่า ก็ขายยากหน่อยนะครับ ก็อยากเดี๋ยวพอมันราคามัน drop กว่านี้สักหน่อยเดี๋ยวก็คงจะขายได้ ก็ขอฝาก สื่อมวลชนนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็หน่วยงานภาครัฐนะครับ อยากให้ รณรงค์เรื่องการ เข้ามาในพื้นที่ ช่วยมาจับจ่ายซื้อขายทุเรียนสาลิกานะครับ เป็นทุเรียนของประจำของจังหวัดพังงา แล้วก็มังคุดทิพย์ของจังหวัดพังงานะครับ